ชาติพัฒนากล้า พร้อมร่วมมือ เพื่อไทย จัดตั้งรัฐบาล แต่ต้องไม่แตะหมู่ 112 วันนี้ วันที่ 22 กรกฎาคม 66 นายสุวัฒน์ ลิปตพัลลภ รักษาการหัวหน้าพรรคชาติพัฒนากล้า พร้อมนายเทวัญ ลิปตพัลลภ และนายวัชรพล โตมรศักดิ์จากพรรคพัฒนากล้าเดินทางมายังที่ทำการใหญ่พรรคเพื่อไทย เพื่อหารือแนวทางในการแก้ไขปัญหาและหาทางออกให้กับสถานการณ์ทางการเมืองในประเทศไทยขณะนี้ โดยนายสุวัฒน์กล่าวว่านี่เป็นครั้งที่สองที่ทางพรรคเพื่อไทยได้ให้เกียรติเชิญชาติพัฒนากล้า ซึ่งก่อนที่จะมาร่วมหารือกันในวันนี้พรรคชาติพัฒนากล้าได้มีการประชุมกำหนดท่าทีในการเตรียมตัวเข้าเรวงรัฐบาลเพื่อแก้ไขปัญหาต่างๆที่กำลังเกิดขึ้น ทั้งนี้ทางชาติพัฒนากล้าก็มีจุดยืนชัดเจนในเรื่องของแนวทางในการดำเนินงานที่ได้มีการให้ไว้ตั้งแต่ใช่ วงที่มีการดีเบตก่อนการเลือกตั้ง ซึ่งในวันนี้มีมติที่พรรครับรอง 4 ประเด็นได้แก่ 1. ชาติพัฒนากล้าจะสนับสนุนให้เกิดรัฐบาลเสียงข้างมาก ไม่สนับสนุนรัฐบาลเสียงข้างน้อย 2. สนับสนุนพรรคการเมืองที่ได้เสียงอันดับหนึ่งในการจัดตั้งรัฐบาล แต่ถ้าพรรคอันดับหนึ่งไม่สามารถทำได้ ก็ต้องให้พรรคอันดับสองลดหลั่นลงมา 3. เร่งรัดแก้ปัญหาวิกฤตเศรษฐกิจต่างๆที่ประชาชนเดือดร้อน 4. ชาติพัฒนากล้ามีจุดยืนในนโยบายหมู่ 112 ว่าเราขอคงไว้และไม่มีการแก้ไขแต่อย่างใด ด้วยประการต่างๆทำให้ทางชาติพัฒนากล้ามีความเชื่อมั่นในพรรคเพื่อไทยที่จะเป็นแกนนำในการก่อตั้งรัฐบาลซึ่งมีแนวทางตรงกันกับพรรคชาติพัฒนากล้า มีเพียงส่วนเดียวที่ไม่ตรงกับแนวทางของพรรคคือ การแก้ไขมาตรา 112 ซึ่งเป็นแนวทางของทางพรรคก้าวไกล ซึ่งทางพรรคชาติพัฒนากล้ายืนยันมาตลอดว่าจะไม่มีการยุ่งเกี่ยวหรือแก้ไขหมู่ 112 ซึ่งถ้าแนวทางนี้ยังคงอยู่ทางชาติพัฒนากล้าเองก็ไม่สามารถเข้าร่วมการจัดตั้งรัฐบาลได้